สองแม่หน่อยมีความอดทน สามแม่หน่อยมีความมุ่งมั่น และสุดท้าย สุดท้ายข้อสุดท้ายข้อที่สี่ ขยันอดทนมุ่งมั่นข้อที่สี่แม่หน่อยมาก ชอบ ข้อสี่นี่คือทุกทุกอย่างสำคัญหมดทั้งสี่ข้อ แต่ข้อสี่นี่สำคัญก็มูเพราะว่าถ้าเราบ่มักเราเฮ็ดบ่ได้เลยค่ะเพื่อนๆเราจะฝืนความรู้สึกเราไม่ได้ถ้าเราไม่ชอบแม่หน่อยชอบ คติแม่หน่อยก็คือทำให้สนุกแล้วจะมีความสุขในการทำแม่หน่อยสิประมาณนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะช่างต๋องขอบคุณนะคะช่างต๋องที่มาส่งกำลังใจพลังใจพลังบวกให้ยายหน่อย ก็เลยต้องมาขอบคุณมิตรภาพบนโลกโซเชียล อ่า หนึ่งเราจะทำหนึ่งเราจะไปคนเดียวไม่ได้ เราจะสู้คนเดียวไม่ได้ มันต้องมีเพื่อนต้องมีมิตรภาพต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆมาให้กำลังใจก็มีความสุข ถามว่าที่แล้วมาท้อไหมท้อเมื่อยพร้อมเมื่อยทุกมื้อ <laughs> แต่ตื่นนอนหลับตื่นเช้ามาอุ้ยเราทำได้เราต้องสู้ประมาณนี้ ความขยันค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จที่นั่นก็อยากให้อยากอยากให้แม่หน่อยเป็นแรงบันดาลใจของเพื่อนๆว่าเออ เอายายนี่ก็เฮ็ดได้ ประมาณนี้ ขยันค่ะเพื่อนๆในช่วงเวลาที่หลักกิโลเราไม่เยอะเราต้องขยันเราต้องสู้ เหนื่อยก็ต้องขยัน <laughs> แม่หน่อยเมื่อยไข่พร้อมวันนี้ก็เฮ็ดคือกันค่ะแม่หน่อยยิ่งอุปสรรคมากมาย มากมายหลายๆในอุปสรรคของแม่หน่อยในการทำช่องที่อยู่แต่แม่หน่อยก็ฟันฝ่าอุปสรรคไม่ได้ จนประสบผลสำเร็จทุกวันนี้ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆสู้สู้ไปด้วยกัน อ่าไม่ต้องไปท้อค่ะไม่ต้องไปท้อไม่ต้องไปท้อว่าเออโอ๊ยเพื่อนไม่มาดูไม่อะไรไม่ต้องมองตรงนั้นมองผ่าน ถ้าทุกคนมองผ่านทุกคนจะมีความสุขทุกคนจะมีความมุ่งมั่น ไม่ต้องไปว่าเออมื้อนี้หมู่คือบ่มาเบิ่งหมู่บ่ให้กำลังใจแม่หน่อยขอให้ทุกคนมองผ่านผ่านไปเลย เรามาสู้ด้วยลำแข้งของเรา เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะตามมาเอาอีหลีเลยค่ะตอนนี้เหมือนกับว่าความที่เราเหนื่อย เหนื่อยแม่หน่อยมาย้อนคิดว่า สี่เดือนเต็มๆที่แม่หน่อยทำมา มันเหนื่อยมาก แต่ณปัจจุบันวันนี้มีความสุข สุขที่ได้ทำ เฮ็ดไปโลดค่ะอันไหนมีความสุขก็เฮ็ดไป เราไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมาเราจะมีชีวิตอยู่ไหม แม่หน่อยจะมองหน้างาน แม่หน่อยจะใช้คำนี้มองหน้างานเป็นอย่างแค่มองหน้างานคือวันนี้แม่หน่อยจะมองแค่วันเดียว ตื่นเช้ามาวันนี้ถ้าแม่หน่อยไม่ได้มีอะไรแม่หน่อยก็จะขึ้นไลฟ์ เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีอุปสรรคไหม แต่วันนี้เราต้องทำให้เต็มที่ ถึงไม่ได้ทำมากก็ทำน้อย ก็อยากให้ทุกคนสู้ อยากให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจผลักแรงให้กำลังใจตัวเองนะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องให้กำลังใจเจ้าของไม่ต้องไปขอกำลังใจจากคนอื่น ให้กำลังใจตัวเอง มีความสุขเลยค่ะเห็นอย่างโอ๊ยเมื่อยกับว่าเป็นยังเขาสู้ สู้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ให้สู้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากประสบประสบผลสำเร็จ ต้องมีความมุ่งมั่น ขยันอดทน มีความมุมานะค่ะ คือกันละกับทำช่องพี่ยูก็เหมือนกับที่เราเรียนหนังสือนี่ค่ะ คือเราเขียนกอไก่ไม่เป็น เราก็ต้องเรียนรู้จากเขียนกอไก่ เรียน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 พูดจนเราเก่งคำว่าเก่งก็คือประสบผลสำเร็จ การประสบผลสำเร็จ ผ่าน อันนี้เราผ่านไปแล้วจุดแรก จุดที่สองล่ะ เราจะทำยังไงให้มันเกิดรายได้ มันจะทำยังไงให้ผลประกอบการเรา เราปังๆนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นโจทย์ยาก โจทย์โจทย์โจทย์แรกนึกว่ายากแล้ว แต่เราทำได้โจทย์ข้อที่สองนี่แหละ <laughs> โจทย์ข้อที่สองนี่แหละเพื่อนๆ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ท้ายคลิปนี้ให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพพลานามัยแข็งแรง หนึ่งขยัน สองอดทน สามมุ่งมั่น ข้อสี่คือชอบ ทำให้สนุกแล้วจะมีความสุขในการทำนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> คุณยายทำคลิป <laughs> เป็นคอนเทนต์หรือจริงครับ เป็นเรื่องจริงและคอนเทนต์ด้วย <laughs> เป็นเรื่องจริงแล้วก็คอนเทนต์ด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดคุณยาย